ไม่ใช่ผู้หญิงมา
ไม่ให้เกียรติให้เกียรติเขาหน่อยเขาอุตส่าห์เหมือนบางคนก็อุตส่าห์โทร3
ทำเสียงหล่อ
อาทิตย์นะ
คือต้องคุยใช่ไหมเนี่ย
ต้องคุยต้องคุยให้เกียรติให้เกียรติ
อ๋อเหรอครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ชื่อจ๋ายค่ะ
จ่ายโทษจากไหน
โทรจากเมืองทองค่ะ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ร้าน
หนูสงสัยมากเลยแบบไปเดินคอสโมก็จะเห็นจานโยนั่งอยู่ร้านแบบวาฟเฟิลอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสงสัยว่าเป็นเจ้าของร้านหรือว่าติด
อ่า
ไม่ใช่
โอเคไม่ใช่ มึงไม่ต้องตอบนี่
ได้
มึงจะมาตอบอะไรวะ
ตอบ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 แฟนคลับเขาหน่อย
ไม่จริง ๆ ผมไปนั่งนู่น เพราะว่าผมซ้อมบอล4 โมงใช่ไหม
อ๋อ
ไปนั่งนู่นประมาณนั่งรอกินแล้วก็แบบคุยอะไรๆแบบเนี้ยแล้วก็เข้าไปสนามบอลครับ
แล้วเจอเขาเย็นตอนนี้อยู่กับใครอ่ะ น้องจ๋าย
ตอนนี้อยู่กับนกค่ะ แล้วก็อยู่กับ
ไม่น้องจ๋ายเจอ
เฮ้ยโอเคเฮ้ยอันนี้น่าคุย
เออ
อยู่กับนกแล้วอยู่กับใครต่อ อยู่ใครอีก
อยู่กับน้องค่ะ
อ๋ออยู่กับนกแล้วอยู่กับน้องเหรอ
เออน้องชื่อนกนกชื่อน้อง
ไม่อยู่3 คน
อ๋ออยู่สามคนนกน้องแล้วก็จ๋าย
นกนี่เพื่อน
มึงไม่ต้องอธิบายหรอกกูรู้เลยเนี่ย
จ๋ายนี่คนโทรแล้วก็มีน้องสาวอีกคนนึง
พลโท
เดี๋ยวเพิ่งนะจ๋ายอายุเท่าไหร่เนี่ย
23ค่ะ
อะไรนะ จ๋ายอายุเท่าไหร่นะ
23ค่ะ
23โทษทีเมื่อกี้พี่ซอตดทุเรศมากเลยอ่ะ พี่ซอมันชอบทำอย่างเงี้ยจ๋ายพี่ขอโทษทีนะ มันตดในรายการอ่ะจ๋าย
ไม่ใช่
แล้วก็เหม็นด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
จ๋ายได้กลิ่นไหมอยู่เมืองทองตอนเนี้ย
อะไรนะคะ
จ๋ายได้กลิ่นไหมอยู่เมืองทอง
เอาถามจ๋ายก่อนทำไมถึงอยากโทรมาโทรรายการ
เอางี้จ๋ายอยากคุยอะไรวันนี้
อยากคุยอะไร
จริงๆหนูเฝ้าโทรเพราะว่าอยากเคลียร์กับจานโยค่ะว่าแบบเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าใช่
อ๋อโอเค
ไม่ใช่เขาบอกไปแล้วนะคือจริงๆอ่ะพอไปอยู่ตรงนั้นอ่ะมันมีบางวันก็ได้โทรศัพท์บ้างได้ของบ้าง
อ๋อ
ไอ้นั่นมิจฉาชีพ
ไปตัว
มิจฉาชีพแล้ว
เออ
จ๋ายรู้ไหมว่าเวลามีผู้หญิงโทรมาเนี่ยเราจะต้องเปิดวาร์ป
เออเปิดวาร์ปหน่อยเนี่ยขอวาร์ปใน YouTube ขอวาร์ปเต็มเลย
เออ
จริงเปล่า
จ๋ายแต่
ได้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ่ะสะกดมาจ๋าย
เปิด
IG เปล่า IG เปล่า
IG นะ
QU ค่ะ
ฮะ
QU เหรอ
ค่ะ QUEEN ค่ะ
QU แล้วอะไรต่อนะ
QUEENX ค่ะ
EENX
X เหรอ
แล้วก็ MJXX underscore ค่ะ
M
MJ XX
X X
underscore เจอยังเจอยัง
เจอยัง
จ๋ายไม่ตั้งให้มันง่ายกว่านี้หน่อยนะ จ๋าย
คันหูไม่รู้เป็นอะไรเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
จ๋าย
ไอ้ดูอยากดูแม่ง
ไม่ให้กูดูเลย
มึงลองวาง
ไอ้นี่อยากดู
มึงวางให้มันดูเลยดิ
จ๋ายจ๋ายพี่
ค่ะ
พี่ต๊อบพูดตรงๆนะจ๋ายนะ
ใจเย็นใจเย็น
พี่ตกใจเลยอ่ะโอ้พี่ซอ follow แล้วครับ
ยัง
เอางี้ถามตันโยเป็นไงน้องจ๋ายน่ารักไหม
เออ
น้องจ๋าน่ารักไหม
น่ารักน่ารักนะน่ารัก
น่ารักนะ
น่ารัก
มันเป็นรูปต้นไม้น่ารักได้ไง
ไม่ใช่
ดีดีดิ
โอ้นี่จ่ายโอ้โหจ่ายนี่แฟนคลับของดันโยแฟนคลับรายการเรานี่ไม่ธรรมดานะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
โอ้เลยรู้นะ
ตามธรรมเนียมผู้หญิงโทรมาต้องเปิดวาร์ป
Yes
ได้ไหม
ไม่สะดวกค่ะพี่
ยัง ได้ไหม
ได้
อ้าว
อ่า
ทีละตัวมาว่ามา
SA ค่ะ
S A
S A
S
อ๋อ S
S A
SARA ค่ะ
R A
แล้วก็ dot ค่ะ แล้วก็ตัว T
T ซาร่า dot T
ใช่ค่ะ แล้วก็ underscore 2 T ค่ะ แล้วก็11
underscore
นี่จะแล้วจะแล้ว
เดี๋ยวนะคุณตุ้มนะ
คุณตุ้มครับ
ใช่ไหมเปิดไหมเปิดนะอะไรจะมาเสร็จอ่ะ
คุณตุ้มนี่สายแคมปิ้ง
อ๋อ คุณต้อม
สาย camping สาย camping
คุณตุ้ม
คุณต้อม
คุณตุ้มนี่เป็นสายใช้คำว่าอะไรสาย camping เหรอ
ก็นิดหน่อยค่ะพี่
ไม่หน่อยพี่ว่าไม่หน่อยแล้วเนาะ
ไม่ตุ้มบ้าไปแล้ว
เฮ้ยคุณต้อม
เอางี้น้องตุ้มตอนนี้นะฮะ ตอนที่เรากดเข้าไปใน 797 follower นะฮะ
ตาม follow ก่อน
797 follower นะฮะ IG นะฮะ sara.t_ 2t แล้วก็ 11
11
ตอนนี้ 797 นะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะว่ามีเพิ่มไหม
ไม่มีหรอก
คนเร็วขนาดนี้เลยเหี้ย
เฮ้ยคุณนะ
เหี้ยแม่งเร็วเร็วชิบหาย
คุณอา
พวกมึงนะ 800-900 คนที่ดูตอนนี้มึงเร็วมากนะ
เร็วจริงๆนะ
คุณตุ้มผมจะ refresh อีกที ผมไม่เชื่อหรอกว่าขึ้น เมื่อกี้อาจจะค้าง
ผมไม่ค้างไว้
ตอนนี้ 805 คน
ครับผม
กูปวดท้องมากเลยเนี่ย
ขึ้นอีกแล้ว
เป็น10 คนเลย
แม่เร็วไวเหี้ย
ไอ้พวกนี้นะไอ้พวกนี้นะ
คุณตุ้มมีอะไรอยากคุยกันอีกไหม
ยังไงก็ติดตามพวกพี่นะคะ ดูเกือบทุกคลิปเลย
ครับ
มาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
พี่โซอย่าไปดูอีกเลยสัตว์
ปวดกล้ามท้องเลย
สายสุดท้ายถ้าเป็นผู้หญิงจะดีใจมาก ถ้าเป็นผู้ชายก็จะดีใจนิด
ขึ้นอีกไหม
ต้องให้ผู้หญิงอีกคนนึงแล้วก็
โอ้ยเหี้ยแม่งขึ้นอยู่อีก
ขึ้นปุ๊บปลั๊บ
ๆเอารับเอ้ยเอกชัยอยู่เอกชัยรับแล้วเจอผู้หญิงที่เดี๋ยวสวดแล้วสวดวางพอดีเลยไอ้สัตว์
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
โอ้ยโซ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อแพทค่ะ
ชื่อแพทนะครับ
ค่ะ
แพทโทรจากไหนครับ
ขอไม่ระบุจังหวัดละกัน
โอเค
อยู่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ภาคเหนือ
นครสวรรค์นะ กูเหนื่อยทำไมวะเหี้ย
เขาไม่บอกก็ไม่ต้องไปทาย
เออไม่ต้องถาม
เออ
ไม่เป็นไร
อายุเท่าไหร่ครับ
23
23อ๋อ
เฮ้ยแฟนรายการเรานี่เด็กๆเยอะ
เด็กๆเยอะเออแต่ดู
ก็ดูรายการล้มบอลอยู่โทรมา
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นสายที่11ละ
ครั้งที่11เหรอ
11ที่ติด
วันเนี้ยโทรมา11ครั้ง
โอ้ยก็ถือว่าโชคดีนะ ใช่เหมือนสายสัมพันธ์เราตรงกันอ่ะ ผมเป็นคนรับสายไง
ตัวและส่วน
พี่เป็นคนรับสาย นี่ทันครับ
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวหรอ
ดีมากน้อง
แพทไม่ระบุจังหวัดไม่เป็นไร แต่ตามธรรมเนียมคือเปิดวาร์ปได้ไหม
Facebook ได้ไหมคะ
อ่ะเฟซบุ๊กก็ได้เฟซบุ๊กก็ได้ไม่เป็นไร
IG
อ้าว
โอเคอ่ะ
Facebook มา
PAT
แพท
PAT แพท PAT อ่ะจ้ะ
แล้วก็วรรค
วัก
วัก
ATSYA
อะไรนะอะไรนะ
ATSYA
APXYA
ค่ะ
A
ค่ะ A
แพทอัพภาษา
APSYA
อ่านว่าอะไรนะแพทอะไร
เดี๋ยวกันนะแพท A
ค่ะ
แพทแล้วก็ A P
T
A A นะ
ตัว T
T T T A T
S
S Y
ค่ะ แล้วก็ A
แอซี่เหรอ
เจอไหมเจอไหม
นี่เหรอ
แพท
แพทแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ AT
S
SYA
ค่ะ
อัศยาเหรอ
ไม่มันเป็นชื่อย่อจากชื่อจริงที
อ่ะลองดูสิ
โปรไฟล์ใส่หมวกหรือเปล่า
เออโปรไฟล์เป็นรูปอะไรจ้ะ
หันหลังหันหลังค่ะ
หันหลัง
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
มีปะ
อ๋อเอสชัว
A แล้วก็ S S S สิงคโปร์หรือว่า H ฮ่องกง
เออ
เฮดฮ่องกง
อ๋อเฮช่องกง
เออบาง
เดี๋ยวนะอ่ะทีมงาน
บางนะเนี่ย
ทีมงานมาเลย
บาง
ไอ้บ้างบ้าง
เฮช่องกงแล้วดิ
ในช่องกงแล้วก็ YA
YA
เฮ้ย ไม่มี S เหรอ
ใช่ค่ะ
YA
เจอไหม
พี่ซอกด
เฮ้ย
มานู่นดิ
บางอันไหนวะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยมีคน add มาด้วยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
แม่งเร็วอ่ะ
PAT underscore
แคปให้ในกลุ่ม
ไม่วักวักเป็นวักเฉย
เออวักแล้วอะไรนะบัง
แคปให้ในกลุ่ม
PAHYA เหรอ
P
ใช่ค่ะ
นี่
หันหลังเขาบอกหันหลังนี่มันหันข้าง
A อ๋อ มัน A T H
โอเคโอเคโอเค
ฮ่องกง
A T S Y
ถูกอุ้ย
สรุปอยู่นครสวรรค์จริงป่ะ
อยู่พิษณุโลก
เออพิษณุโลกโอ้ยมีบอลจักรพันธ์เป็นเพื่อนร่วมร่วมนะ
ใช่ มีมงคลนดำนวดสดัม
โอ้ น้องแพทมีคน add ไปแล้วเหรอจ๊ะ
เร็วจัด
มี
มีแล้ว
ลูกไวกว่าพวกพี่อีกนะ
ขึ้นไปแล้วเออเร็วมากเลยอ่ะ
แพทแล้วมีอะไรอยากคุยอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ แค่จะมาดูพี่เต้น
อ๋อเฮ้ยโอ้ยพี่เอกเต้นน้อยไปน้องก็ดูเยอะ
เออ
พี่เจ็บซี่โครงอยู่น้องให้พี่เต้นวันอื่นดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวท้ายรายการเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวพี่ซอโชว์โชกท้ายรายการ นะ
ไอ้ครู
โอเคนะ
ได้จ้ะน้องแพทขอบคุณนะครับ
สวัสดี
น่ารักมากเลยครับขอบคุณมากนะครับ
โอเค
ค่ะ
โอเคปิดแล้วปิดแล้ว
ไปเลยไปเลย
นี่น้องน่ารักนะ
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อย
ฮะ
คนไม่ชอบ
ทำอะไรไม่ใช่
คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่ คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่
เฮ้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 
ผู้ฟังทางบ้านจะหลับแล้ว